สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาพบพ้อกับแม่แดงอีกเนาะจ้า ห่างหายไปทุกคน วันนี้ก็วันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 เนาะจ้า ค่ำแล้วจ้า 4 โมงแลงแล้ว แม่แดงขุดสาเนาะจ้า สิพามาเบิ่ง เอาปุ๋ยคอกมาใส่ต้นกล้วย ปลูกกล้วยเนาะจ้า แม่แดงปลูกกล้วย ปลูกฝรั่งมักสีดาเนาะจ้ะ ก็เอามักสีดามาปลูก นี่เนาะจ้ะ เอาปุ๋ยคอกมาใส่ อันนี้พันธุ์ไอ้หงเป่าซือเนาะจ้ะ ไส้แดง เพิ่นว่าแซ่บก็ลองซื้อมาปลูกเบิ่งเนาะจ้ะ อยู่หลังสาดินแข็งแข็งแก่นแก่นเนาะจ้ะ หินก็หลาย เบิ่งแม่แดงเอากล้วยมาปลูก ข้อพับข้อเข็นจ้ะ เพิ่งปลูกใหม่นะจ๊ะ อันนี้ก็หงเป่าซือ กำลังแตกยอดนะจ๊ะ แต่หม่องนี้แม่แดงขุดหลุม 50-60 เซนนี่แหละ 50-60 เซนประมาณนี้เนาะจ้ะ ลึกก็ 50-60 คือกัน กว้าง 50-60 ยาว 50-60 เซนคือกันเนาะจ้ะ บาดนี้แม่แดงขุดเอาดินซาก ดินก้นบ่อที่ขึ้นมาสานี่ ขุดออกไปเลย ออกไปไว้ข้างนอก แม่แดงผสมดินใหม่มานะจ๊ะ ผสมดินใหม่มาใส่แทน เตรียมไว้ ว่าเทื่อแม่แดงอยากปลูกไม้ผลต้นใหญ่ ก็สิได้มาปลูกเลยเนาะจ้ะ ตรงนี้ แม่แดงก็เตรียมไว้หลายหลุมอยู่ อันนี้ก็หงเป่าซือเด้อพี่น้อง เพิ่นเป็นดอกอยู่เด้นะ แต่ว่าต้นน้อยอยู่ แม่แดงก็สิเอาถิ่มนะจ๊ะ ตีถิ่ม อันนี้กล้วย กล้วยกับกล้วยนาคเนาะจ้ะ กล้วยเขากำ กล้วยนาคเนาะจ้ะ อันนี้ก็มักสีดาคือกันเนาะจ้ะ กล้วยนาค อันนี้กล้วยนาค นี่แม่แดงเตรียมหลุมไว้ เอาดินใหม่มาใส่เด้อพี่น้อง ดินแข็งแก่น สิพาพี่น้องมาชมเนาะหลังสาแม่แดง อันนี้ก็กล้วยข้าวก่ำกล้วยนาคเนาะจ้ะ อันนี้บักสีดากำลังแตกยอดกำลังงามเลยพี่น้อง แต่ว่าบักสีดาพันธุ์นี่บ่แม่นหงเป่าซือเด้จ้ะ เป็นพันธุ์ไอ้ซุยมีเนาะจ้ะ ไอ้สายน้ำผึ้งเนาะจ้ะ พันธุ์ซุยมีสายน้ำผึ้งนะจ๊ะ กำลังแตกยอดงาม เอาปุ๋ยคอกมาใส่ เดี๋ยวแม่แดงก็สิเอาฟางมากบเนาะจ้ะ อันนี้กล้วย กล้วยเหมือนกัน ขุดหลุมกว้างเด้อพี่น้อง แม่แดงก็ขุดหลุมเป็นเมตรเด้ เฮ็ดแบบกระทะ แบบกระทะ เพราะมันกระทะคว่ำเลยจ้ะ กระทะหงายไว้คือเขาสิทอดเนื้อทอดหยังนี่แหละจ้ะ เพราะว่ามันหน้าแล้ง ยามเฮาเปิดน้ำ น้ำสิบ่ได้ไหลหนีเนาะจ้ะ ก็สิได้หุงที่เหง้ามันนี่เนาะ ให้มันเปียกอยู่เหง้ามันบ่ไหลหนี เกิดหน้าฝนเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่แดง น้ำสิบ่หง มันสิบ่เน่าบ่ จ้า บ่เป็นหยัง หน้าฝนแม่แดงก็เคยน้ำลงพุ้นลงบ่อเลย บ่มีขังเลยหน้าฝน แต่ว่าหน้าแล้งให้มันขังก่อน เพราะว่ามันแห้งแล้วจ้ะ ฝนบ่ตก อันนี้ก็ซุยมีเด้อจ้ะ ฝรั่งพันธุ์ซุยมี นี่แม่แดงเตรียมหลุมไป เอาดินใหม่มาใส่หลุมเนาะจ้ะ อันนี้กล้วย กล้วยหอมทอง หอมทองลูกใหญ่ๆ ท่อแขนเด็กน้อยพุ้นนะพี่น้อง แม่แดงมาปลูกไว้ นี่ก็ฝรั่ง นี่ เอาปุ๋ยคอกมาใส่แล้วจ้ะฝรั่ง ฝนบ่ตกเลยเด้ เอาฝุ่นมาใส่ เอาปุ๋ยใส่ แล้วก็สิเอาฟางมากบเนาะจ้ะ ฟางมากบรักษาความชื้นเนาะจ้ะ นี่หลุมนี่แม่แดงขุดไว้ ยังบ่ทันได้เอาดินมาใส่อยู่จ้ะ ดินใหม่ยังบ่ทันได้มาใส่เนาะ นี่แหละจ้ะ ดินแข็งแข็งเด้อพี่น้อง แข็งเป๊กเลย แม่แดงก็ขุดถิ่ม เอาไป สิเอาดินใหม่มาใส่แล้วจ้ะ อันนี้ก็กว้างเติบอยู่จ้ะ สิว่าเป็นเมตรบ่จ้ะ เมตรคูณเมตรเนาะจ้ะ มันขุดยาก จ้ะ บรรยากาศหลังสาเนาะจ้ะ ไอ้ก็กล้วยนะจ้ะ กล้วยน้ำว้านะจ๊ะ กล้วยน้ำว้า ตกแล้งมาก็แห้งแล้วพี่น้อง แม่แดงก็ขุดสาเนาะ เฮ็ดสาไว้ สิค่ำแล้วจ้ะ ตะเว็นใกล้จะตกดินแล้ว พาพี่น้องมาชมเนาะจ้ะ ชมหลังสาว่าแม่แดงเฮ็ดหยัง แห้งแล้ง บ้านเฮาแห้งแล้ว ก็หมากสีดา แม่แดงก็เตรียมหลุมไว้แล้ว แต่หลุมไว้ใหญ่หลุมน้อยเนาะ อันนี้ก็บ่ถึงเมตรดอกจ้ะ 80 90 80 เซนนี่แหละ มันแก่น ขุดบ่ไหว เฮ็ดแล้วๆ ก็สิเปิดน้ำใส่ ตอนนี้เฮ็ดใหม่มันก็แห้งแล้วจ้ะ อันนี้ก็กล้วยน้ำว้าเด้อจ้ะ เบิ่งดู บ่ได้ดูแลเพิ่นยากดอกจ้ะ กล้วยน้ำว้า แม่แดงก็พาพี่น้องมาชมเนาะ คลิปนี้เป็นการรับชมเนาะจ้ะ ว่าแม่แดงเฮ็ดหยังแน่นะ แต่ว่าข้างเคียงแม่แดงมันเพิ่นปลูกอ้อยเด้อจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ เพิ่นมีแต่ป่าอ้อย ป่าอ้อย ป่ายูคาเนาะจ้ะ เห็นบ่ สิเฮ็ดหลุมเอิงเทิงไว้เนาะพี่น้อง เอาฝุ่นมาใส่แล้ว ปุ๋ยมาใส่ เหลือแต่หอบเฟียงมาคลุมเนาะจ้ะ แม่แดงก็วางระบบน้ำไว้เด้ หลังสาแม่แดง วางระบบน้ำแล้วจ้ะ นี่ หัวสปริงเกอร์ดีจ้ะ กระจายทั่วอยู่ กระจายได้ไกลหลายเมตรเนาะจ้ะ แต่ว่าท่อเนาะจ้ะ ท่อนี่เป็นท่อนิ้วหนึ่งเนาะจ้ะ ข้อต่อสามทางนี่ คือสามทาง นิ้วหนึ่ง แต่ว่ารถสี่หนเด้อพี่น้อง เพราะว่าขึ้นมานี่สี่หนได้ของแม่แดงสี่หนนี่ หัวสปริงเกอร์นี่สี่หน แต่ว่าท่อนี่นิ้วหนึ่งเด้อจ้ะ ตรงสามทางก็เลยเป็นสามทาง 1 นิ้ว รถสี่หนเนาะจ้ะ เพิ่นว่า น้ำแห้งเลยจ้ะท่อใหญ่กับน้ำแห้ง อันนี้ก็ท่อนิ้วหนึ่ง แต่ว่าท่อตรงนี้ของแม่แดงนี่ แม่แดงเอามานิ้วครึ่ง ดึงมานี่นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งไปพูด อยู่รอขว้างมักซิดาแม่แดงนี่เป็น2 นิ้ว แต่ว่าแม่แดงลดนิ้วครึ่งมานี่ อันนี้นิ้วครึ่ง อันนี้นิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่งเด้อนี่จ้ะ สามทาง 1 นิ้ว ลดสี่หนนี่จ้ะ หัวสปริงเกอร์สี่หน แม่แดงก็จะคุ้มฟางอันนี้ กล้วยนี่ก็ กล้วยไข่ได้อจ้ะเนี่ย แม่แดงเอามาปลูกสามสี่ต้น ขยายพันธุ์นะจ๊ะ เดี๋ยวมันงามแม่แดงก็สิขยายไปปลูกหม้องใหม่นะจ๊ะ สิได้มีกล้วยกินเนาะจ้ะ แม่แดงก็พาพี่น้องมาเบิ่งประมาณนี้เนาะจ้ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แดงเด้อจ้ะ เอ้ยยุคใหม่ใจฮักเกษตร ใจฮักเกษตรเนาะจ้ะ อยากเฮ็ดเกษตร ก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ฝากในเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งให้แม่แดงนำในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า